สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ อ่ะสูตรลาวบนล่าง ลาวพัฒนา อ่ะเราจะมาพิสูจน์เราจะมา อ่า ดูว่ามันจะเข้าไหม แต่ละงวดเนาะ งวดวันที่สิบเจ็ด นะ วันที่สิบเจ็ด เข้าที่ หก แปด ก็มาออก แปดหก สิบเจ็ด นะ งวดวันที่สิบเก้า มาเข้าที่ หลัก หลักร้อย มาเข้าที่หลักร้อย อ่ะ หลักร้อยหลักพัน นะ โทษทีโทษที งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มาเข้าที่ หลักหน่วย หลักสิบ เขาเข้าที่ ที่เลขสอง นะ บนล่าง สูตรลาวบนล่างนะครับ งวดวันที่ยี่สิบสามมาเข้าที่ เลขสี่ มาทั้งสองตัวเลย มาห้าสี่ มาเลขสี่เลขห้ามาหน่วย หลักหน่วยหลักสิบ เข้าทั้งสองตัว วันที่ยี่สิบห้าเข้าทั้งสองตัวเหมือนกัน มาเข้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด มาเข้าที่หกเจ็ด ทั้งสองตัวถือว่าได้ ได้ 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 งวดวันที่ยี่สิบเจ็ดลาวพัฒนา มาเข้าที่ หลักหน่วยเหมือนกัน ออกที่ เจ็ดแปดห้า ก็ ถือว่าได้ โอเคเลยนะครับ มาที่หลักหน่วย งวดวันที่ ยี่สิบเก้ามาเข้าที่หลักหน่วย ออกที่ เจ็ดศูนย์เก้าห้า วันที่สาม ปีใหม่ นะครับหกสิบเจ็ด มาเข้าที่เลขสาม สามตัวหนึ่งตัวมานะ มาออกที่ สามแปดเจ็ดสาม เข้าที่เลขสาม อ่ะ งวดวันที่ยี่สิบงวดวันที่ห้า มกราหนึ่งมกรา อ่ะเดือนที่หนึ่งมกรา มันจะเข้าตัวไหนดี ลองดูดิ อ่ะหวยออกที่ สามแปดเจ็ดสาม นะครับสามแปดเจ็ดสาม สามแปด เจ็ดสาม เรามาบวกกันที่ มาบวกให้สี่คงที่นะครับ มันจะมีอะไรบ้าง คอยดู แปด แปดสาม ยี่สิบ แปดสามยี่สิบสี่ยี่สิบสี่บวกสามเป็นเจ็ด เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสาม ได้ศูนย์ศูนย์บวกสาม ได้สาม สามบวกให้สี่ ก็ได้ เจ็ด แปด เก้า ลองดู ว่ามันจะมาไหม อ่ะ งวดวันที่ห้าเนาะ จะมีเจ็ดแปดเก้า เจ็ด แปด เก้า อ่ะ จะมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วันที่ห้านะ อ่า คอยดูกันนะครับวันพรุ่งนี้ อันนี้สูตรที่ผม เคยทำมานะครับก็ เข้ามาตลอดนะครับ อ่าลองดูว่าจะจะมาไหมในสามในสามตัวจะมาไหมหนึ่งตัว เราดูกันพรุ่งนี้ครับ อ่ะโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ